จะให้สร้างเลย
อืมอันนี้ฝันมานะคะ
อืมอืม
เอ่อ
นะ
แล้ว อ่าปู่ไอท่านจะให้ประมาณสักกี่งวดครับปู่
โอ้ถ้าเพิ่นให้นี่เป็นสิบ
สิบงวดนะครับปู่ต่อ
อืมเที่ยวก่อนนี่
โอ้ให้
ต่อกันเลย
ก็สิบ
เป็นสิบงวด
ใช่ไหมครับ
ต่อเลยต่อเลยสิบเที่ยวก่อนนี่ก็สิบที่สร้าง
ค่ะ
โอ
ป้
เที่ยวก่อนนี่ก็สิบที่
้
าโต
มาสร้าง สิบ
สิบสิบงวดนะครับ
อืม
อืม
ทีละสิบไม่ขาด
อืม
อืม
เอาต้องตามแล้วเนาะ
ทีละสร้าง
ตั้งตามแล้วเพราะว่า
ตามแล้วสิบงวดเนี่ย
ครับผมครับผมสิบงวดต้องตามนะครับ
สิบงวดเนาะปูว่าให้สิบงวดค่ะ
อืม
แต่เห็นแม่เพื่อนว่า เข้าถ้าเข้านี่เข้าตรงๆนะไม่กลับไม่ต้องกลับเลย
เข้าตรงๆ
โอ
สามตัวก็สามตัวต้
ว่านี่ อ่า
เข้า
รงเลย
สาม
เที่ยว
เมื่อ
ตรงๆเลย
ตัวก็สาม
งวด
เที่ยวนี้บอกว่า
ตัวตรงอ่ะ
เมื่อกี้
จะสร้างใหญ่ด้วยไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนแค่ว่าสร้างยังไม่ยังไม่ว่าใหญ่เที่ยวนี้จะสร้างพุทธรูปใหญ่
ครับ
อืม
ครับผม
ครับ
แล้วก็บ่อแล้วก็บ่อแล้วก็วังนี่แหละ
อืม
ครับ
จะสร้างเป็นวัง
อื มสาธุ
อืม
คิดตาม
ค่ะ
เขาบอกว่าเพิ่นว่าอยู่ทุกทีเที่ยวก่อนนี้สิบงวดก็คือ คือไม่ได้เน้น
ครับ
ไม่มีอะไรมีแต่มามาปั๊บก็กลับไป มาอยู่ กลับไปแม้แต่เขาก็บอกว่าสิบงวดเข้ามาได้หมด
สิบ
เขาก็เลย
อืม
งวด
มาถวายนั่นถวายนี่สร้าง
สิบงวดได้หมด
โอ้โหปู่
ครับ
ไม่ได้เน้น
มั่นใจเลยว่าสิบงวด
ครับ
อืมสิบงวดถ้าว่าเพิ่นให้นี่เพิ่นสิบงวดนี่ไม่ขาด
สิบงวดไม่ขาดนะครับ
อืมใช่ทั้งสามตัวสองตัวสามตัวสองตัวอยู่สลับ
เอฟซีครับ อ
อืมื
ม
ว่าให้รับปากแค่ว่าสร้างให้เพิ่น
ครับครับ
ครับผม
เมื่อก่อนสร้าง
อันนี้ได้หนึ่งงวดแล้วนะครับปู่
ได้หนึ่งงวดได้หนึ่งงวด
ครับผม
หนึ่งงวดแล้ว
ได้หนึ่งงวดเหลือ
เหลือ
เหลือ
อีกเก้า
นับ
อีกเก้า
งวด
เหลืออีกเก้า
งวด
อีกเก้างวด
งวดเนาะโอ
อืมอีก
เนาะ
เคครับ
เลยเก้างวด
เก้างวด
อันตั้งแต่งวดแรกนี่ก็ทั้งบนทั้งล่างเด้อค่ะ
อ่าแม่นแม่น
เนาะ
แม่น
อืมแล้วก็หาตัว
เห็นไอ้แม่ออกเพิ่นว่าได้หลาย
แมน
ได้หลาย
ค่ะทั้งบนทั้งล่างงวด
นั่นแหละ
ได้กันหมดเลยที่มา
นี้
อืม
เนี่ยคนละแสนสอง
นะ
เมื่อ
โอ
แสน
อืม้
เดี๋ยวต้องไป
เมื่อใดเพิ่นจังสิปล่อยเลข
สัมภาษณ์อีก
ได้สองตัวคนส่วนมากได้สองตัว
ค่ะปู่
อ่าส่วนมากได้สองตัว
บอกสามตัวบอกเลย
อืม
โยมสวัย
ครับผม
ที่บอกสามตัวแต่ไม่ตรงแต่เป็นตัวกลับ
อื ม
ครับ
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 ครับสามตัว
อื
เจ็ด
ม
เก้าห้า
ครับ
เจ็ดเก้าห้าเนาะพ่อสวัย
อืมเออบอกบอกเพื่อนน่ะ
พ่อ
โอ้เขา
แต่ถ้าบอก
สวัย
ซื้อ
โยม
พ่อไว้
เอ่อบอก
บอกโยมบอก
คนเดิม
อ๋อบอก
พี่ชายฝันมันจะบอก
พ่อพ่อไว้คนเดิมมามามา
อ๋
เออ
วันแรกอ่ะปู่ให้ไปเลยเจ็ดเก้าห้า
อค่ะ ได้สามตัวเนาะ
แล้วก็เก้าห้าสาม
อืม
ครับ
มาเจอกันสองครั้ง
อืม
สอง
เที่ยวก่อนนี่ก็ผิดแต้มหนึ่ง
ครับคือก่อนก็ผิดแต้มหนึ่ง
<laughs> เลขรถ
ค่ะ
ครับเลขรถ
เออ
อืม
ผิดแต้มหนึ่ง
เออ เดี๋ยวนั้นเลขรถ
เหลืออีกเก้างวดเนาะ
อืม
อืมครับผม
เหลือเก้างวดตามติดเลย
อืม
ตามติดเลยอืม
ครับ
อืม
ก็ติดเป็นตุ๊กแกเลยตามเก้างว
อืม เพิ่
<laughs>
ดเนี่ย
นสิให้สิบงวดเนาะค่ะ
อืม
ครับ
เอาบ่ธรรมดาค่ะ
อืม
ไม่ต้องขอสามตัวขอสามตัวก็
สร้างพระพุทธรูป
ค่ะ
ดีใจแล้วผมว่า
ใช่ใช่ใช่
สร้างวัง
ครับขอ
ใช่
แม่นค่ะ
สร้างวังแล้วก็สร้างพระพุทธองค์พระพุทธรูปองค์ใหญ่
ครับ เออ
จะ
อืม
โอ้
ได้ทำ
ค่ะ
ผมพูดจริงเนาะ
ขึ้นป้ายได้ได้ตอน
ครับครับ
พระพุทธรูปนาคปกองค์
อยู่นี่ไม่ให้เยอะเลยตัวเลข
เออเขาเขาเขาจะ
เลย
อ
ให้แค่
ขึ้นป้ายไว้ค่อยที่รู้
ื ม
สามตัวบนกับสองตัวล่างแค่เนี้ย
ว่าเป็นนี่ เอ่อ
ใช่ไหม
ใช่จบเลย
เอาที่ที่นี่ให้ ให้แค่เลขสามตัวสองตัวแค่นั้นเนี่ยครับปู่
ใช่ใช่
อ่าไม่ไม่มีไม่มีอะไร
ไม่ไม่มีหลายหาง
ไม่ไม่ไม่
โอ
มีรอบเดียวจบเล้
โอ
ครับ
ยสามตัวกับสอ้งตัวจบเลย
รอบเดียวจบ
สามตัวสองตัวเลย
เออ
อืมค่ะ
อ่า
โอ้โอ้โอ้ครับผม
เอา บาดนี้อัน
ที่ที่ได้ได้มานะไม่มี
ครับ
อืม
กลับตรงอย่างเดียวนะเข้าตัวตรงเลย
อืม
อืมเฮาสิได้ตามปู่ไว้ตัว
อืมอืมอืม
อันนี้
นี้เนาะ
อะไรจะตามปู่ไว้เนาะ
ก็ที่ได้ตาม
ค่ะสิได้ตามปู่ไว้งวดนี้เพิ่นถือเทั้งบนเทั้งล่างเทั้งสามตัวสองตัวนะคะไทบ้าน
ครับ
วังนาคาหนึ่งเนาะค่ะ
วังนาคา
วังนาคาเด้อ
เอาถ้าติดตามไปพร้อมกันเนาะค่ะเอฟซี
นาคา ที่วังนาคา
อ่า